ทุกคนเห็นภาพในฝันผมหรือเปล่าครับ นี่แหละครับ วันนี้แหละครับผมจะเอา คอมโบในฝันมาใช้ในชีวิตจริงนะครับ นี่เลย มันเลื่อนเลือนลางและจะจางหายไป ผมต้องรีบเก็บข้อมูลแล้วก็รีบเอามาเล่นในเกมนี้ให้ได้นะครับผม ผมจำได้หมดแล้วครับผม คอมโบในฝันวันนี้ของผมนะครับทุกคนรอดูได้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> นี่ก็คือ comp ที่อยู่ในฝันของผมนะครับผมก็คือแม็กป่าเซเนียลออฟลูอี้โลมนะครับผมก็ combo มันจะมีอยู่ว่าผมล็อกใช่ไหมแล้วผมชนตั้มเซเนียลลงปุ๊บลงมากด heal ลูอี้เรียกกลับบ้าน Easy Kill ครับผม ก็เรามาดูกันนะครับว่าฝันนั้นจะเป็นจริงไหมนะครับก็เป้าหมายหลักของผมก็น่าจะเป็นไวโอเลตนะครับผมแต่ถ้าไวโอเลตมันค่อนข้าง safe เกินไปก็จะเปลี่ยนเป็นคีล่านะครับผมรอดูได้เลยบันเทิงแน่นอนผมจะเริ่ม red ก่อนแล้วกันนะครับผมเอ้ยผมเริ่ม blue ดีกว่าเปลี่ยนใจ แล้วเริ่ม blue ดีกว่าปั่น2ครับปั่น2ครับจังหวะนี้ปั่น2ครับสยองขวัญครับแตะ แตะแตะแตะโอ้โห ก็ถือว่าฟาร์มไม่แย่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับต้นเกมก็จะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่แรงขนาดนั้นนะเพราะว่าผมจะเล่นเป็นเซตขวานไฟก่อนนะครับเราก็จะใจเย็นๆนะครับผมรอคอมโบมันจะเกิดได้ก็ตอนกลางๆเกมนะครับข้างบนนี้ผมไปได้เลยนะครับผมถึงนะครับผมถึงนะครับผมถึงนะครับเนี่ยยังไงครับยังไงครับมีไหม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 มีประเด็นหรือเปล่าจะมีไหม จะมีหรือเปล่าโอ้โห first blood ไป1ครับผมจังหวะนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วครับผมป้อมบนน่าจะเสียหายด้วยนะครับนี่จังหวะนี้เฮ้ยเคลียร์บนเคลียร์หมดครับจังหวะนี้เพื่อนผมเล่นดีอยู่นะถือว่าไม่แย่นะครับผมถ้าสามารถเคลียร์บนหมดได้และตายแค่1คนนะครับก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าป่าเขาจบไงส่วนตัวผมอะขอฟาร์มไปก่อนละกันเพราะตอนนี้หน้าชนใครยังไม่น่าจะเสียชีวิตนะข้างบนโดนอีกแล้วครับเขาย้ำนะครับเขาย้ำนะครับเขาอยากจะย้ำนะครับแน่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 อยากโต๊ะผมเหรอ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 มานี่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 เดี๋ยวรอดูนะรอดูมันโดดใส่คลิปนะนี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่า surprise motherfucker ไอ้น้อง surprise motherfucker ไปแล้วจ้า ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเซเนียเพื่อนผมมันตื่นเต้นเกินไปว่ะ มันจะลงกูทำไมเพื่อนอันนี้เพื่อนเราไม่มี ulti นะเว้ยอย่าเพิ่งบอกไอ้สวยเดี๋ยวรอขากลับไวโอเลตนะครับช็อตนี้แหละครับจะได้เวลาทำการผมละ on air แล้วจะได้ on air แล้วเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาก็เอาดิครับจังหวะนี้ป้อมไปเลยครับจังหวะนี้ยังไงครับเข้ามาครับผมเข้ามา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  come on baby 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 โอ้โห โอ้โห no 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 อย่าทำให้ผมค่อยเขครับ ผมว่าจะล็อกไวโอเลตแบบเมื่อกี้แม่งเอ้ยเสียดายชิบหายเลย สลิมนี่คือแข็งแกร่งมากเลยนะ ผมจะบอกให้นะครับ สลิมตัวนี้นะ ไม่รู้ใครนะครับทางบ้านนะครับ ล็อกไวโอเลตแล้วนะ โอ้โอ้ no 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 มาดิครับ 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 มาดิน้อง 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 นี่แค่คูนะ ไม่ถึงเอาจริงนะ ไวโอเลตอยู่ไหนวะ มันเดินคู่กันเลยอะตอนเนี้ย มันเดินคู่กันเลย เปิดตา เปิดตา เปิดหู เปิดปาก เปิดจมูก เปิดไข่ เปิดให้หมดทุกอย่าง โอ้โห แม่งเอ้ย ได้แค่นี้เองว่ะ ไม่มีล็อก ไม่มีล็อก ไม่มีล็อกเพื่อนใจเย็น โอ้ รอด โอ้โห ลูอี้นี่คือตัวแบบจุกจิกมากนะครับ ตัวปัญหาจัดๆ มาละ ผมจะเริ่มพังงาดละ ผมจะเริ่มพังงาดละ ผมจะได้โบเคนละ ไวโอเลต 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 ไวโอเลตตาย เสียชีวิตทุกคนตอนนี้ผมบอกแค่นั้นแหละ เซเนียลรอด โอ้โห เซเนียลรอดอีกแล้ว โอ้โห โกงความตายเกินทีมผมดูดิ เป็นไงอะครับ คอมโบนี้ไม่ได้แค่ใช้ได้กับผมนะครับ ใช้ได้กับทุกคนในทีมนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับในการหยิบมาเนี่ย ฝันผมนี่แม่งใช้ได้ ไวโอเลตอยู่ไหน รอโผล่ก่อนนะครับ รอเขาโผล่กันเยอะๆก่อนนะ ไวโอเลตอยู่ล่าง คีร่าอยู่ล่าง รอเขาหาย รอเขาแบบแยกกันอยู่แป๊บ แยกกันอยู่แป๊บ จะไปกันไหนกันนะ จะไปไหนกันนะ ตึง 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 โอ้โห ไม่ต้องไปแล้วครับ จังหวะนี้ลงเครื่องก่อนตายหาไปแล้ว แม่งเอ้ย ไม่ได้ ulti เลย ทำไมตายไวจังวะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเอาชัวร์แล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราคิดซะว่าเอาชัวร์ อุ้ยแม็กป่ามันก็โหดอยู่นะผมว่าแม็กป่าเนี่ย ช่วงเนี้ยมาแล้ว ตอนนี้ผมเริ่มแบบเอาเยอะละ 20 วิ 20 วิ 20 วิ ไวโอเลต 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 โอ้ ยังไงจังหวะนี้ยังไง ยังไง ยังไง ยังไงครับ ไปแล้วจ้า <laughs> กองโจร <laughs> สนุกเว้ย 20 วิ ulti มาไวโอเลตโดนต่อนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ต้องมีสักคนแหละ ต้องมีสักคนแหละ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นตรงนั้นนะเพื่อน ผมไม่มี ulti นะครับ ไวโอจ๋า อยากฟาร์มเหรอจ๋า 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 อยากฟาร์มเหรอจ๊ะไปไปรอด <laughs> รอดคู่ โอ้โห รอดคู่จังหวะนี้ คอมโบนรกจัด อันตรายเกิน อุ้ยแต่เพื่อนผมไปเสียชีวิตกันทำไมอะจังหวะนี้ผมต้องไปช่วยเพื่อนนะวะ จังหวะนี้ผมต้องไปช่วยเพื่อนบ้างแล้ว เอาหน่อยครับ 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 โอ้ย รอดไป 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 ไวโอเลต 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 ไวโอเลตอีกแล้ว จังหวะนี้ยังไง ยังไงครับ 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 หมูเหลือง จ่าเหลือง จ่า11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 ไปแล้วจ้า ไปแล้วครับ ไป <laughs> สนุกไว้ <laughs> เฮ้ยใจเย็นน้องแค่คอมโบพี่มันโหดเกิน <laughs> 18 วิ18 วิ <laughs> น่ารำคาญเกิน <laughs> เป็นกูร้องอะ <laughs> ไม่เอาซิปมาอีกตัวฝั่งโน้นรอผมรอเขาแบบไม่ได้อยู่ในโซนป้อมไฟนะครับไปเลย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 โอ้ยยังไม่ได้รอบนี้พลาดรอบนี้พลาดรอบนี้พลาดนี่มันรอดได้ไงวะแต่พอผมได้ดาบแดงน่าจะการันตีตายแล้วครับดาบแดงดาบแดงนะ4 วิ4 วิ4 วิไวโอเลตน่าจะอยู่แถวๆแบบไม่ใช่อยู่ในโซนบ้านหรอกเชื่อผมดินี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงอยู่นี่เหรอจ้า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  <laughs> กลับแล้วจ้า <laughs> กลับแล้วจ้า <laughs> ได้แค่นี้แหละพวกมึงอ่ะ <laughs> เอาก็กูทำแค่นี้กูทำแค่ไหนล่ะเพื่อนขอโทษที่กูได้แค่นี้ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนโอ้ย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 แรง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 นะแรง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 นะได้แค่นี้แหละพวกมึงอ่ะ <laughs> แปะ นี่ไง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 ทันไหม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 โอ้ยกด sprint มัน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 กด sprint เอาดิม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 าดิ <laughs> เอาไปปิดไอรี่ไปปิดไอรี่ต่อ <laughs> ไปปิดไอรี่ มันกด sprint มันไม่มี sprint แล้วรอบนี้โอ้ผมไปเอามังกรให้เพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยว carry มันน่าจะมาแล้วนะ มันมาแล้วมันกลับไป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 แล้วรอบนี้มาเอาเตียวเซียนรอบนี้มาเอาเตียว <laughs> มันโลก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  <laughs> รอบนี้มาเอาเตียวเซียนนะ <laughs> มันโลกจัดเลยมันโลกจัดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่างนี้ดิเพื่อนไม่ใช่แล้วเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อน carry ผมช่วยคนอยู่ครับ carry ผมช่วยคนอยู่ครับ ชิบหายมาเยือนแล้วครับ มันตีอยู่แน่เลยวะ5 วิทันไหม5 วิทันไหม5 วิทันไหม วิแล้วมันเอากูกลับไปทำไมเนี่ยเอากูกลับไปทำไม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  เอากูกลับไปทำไมมันเอาผมกลับ <laughs> อันนี้ผิดคิวช็อตนี้ผิดคิวเล็กน้อยมาดิเพื่อนมาช่วยกันตีก่อนเดี๋ยวไม่ทันการหรอกสวยตอนนี้ไวโอเลตเขาหลอนมากเลยนะครับเขาหลอนไปหมดแล้วนะตอนนี้ไวโอเลตนะนั่นแน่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 โลกโลกโลกผมล็อกนี่ก็ได้ครับผมล็อกนี่ก็ได้ครับผมล็อกหลอกนะอันนี้ล็อกหลอกนะตอนนี้เขาน่าจะกลัวจัดจัด ตายแล้วครับจังหวะนี้ตายแล้วตายแล้วตัวนั้นอะตายแล้วตายแล้วตายหมดอะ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  โอ้ยค้างค้าง ค้างโอ้ยตูเลนจะตายนะเพื่อนสวยชนะเว้ย แสดงว่าคอมโบนี้โหดจัดๆนะไม่แย่นะไปแล้วครับไปแล้วครับพี่มาแล้วครับพี่มาช่วยเองแล้วครับพี่มาช่วยเองแล้วครับเอาพี่ชนลมครับตั้มแตะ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 โอ้ย เป็นไงครับผม คอมโบในฝันที่เกิดขึ้นจริง ใช้ได้จริงๆเลยฝันของผมเนี่ย นี่นะครับผมแม็กป่าลูอี้ support เซเนียล offlane นะครับ ก็คอมโบอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแม็กชนตั้มเซเนียลลงบับกด heal ลูอี้เรียกกลับบ้านเป็นยังไงครับ เมื่อกี้ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าตั้งทุกครั้งนะครับที่ทำอะครับ ก็คือสำเร็จผลตลอดนะครับผม ใช้ได้จริงๆนะครับผมก็เกมนี้ก็จบไปด้วยสกอร์ 8 kill ตาย0 assist 12 นะครับผมก็พักหลังๆที่ผมไม่อยากล็อกไวโอเลตนะครับเพราะว่าเขาจะวิ่งเข้าบ่อนะครับผมกลัวว่าถ้าผมทำอย่างนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวมันอาจจะทำให้ทีมแพ้ได้ครับเพราะว่าผมกดมากันแค่3คนนะครับไม่ได้กด5นะผมไม่อยากให้อีก2คนเขาแบบต้องมาเสียดาวเพราะแบบว่าผมติดเล่นมากเกินไปนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้แบบแนะนำให้เอาไปใช้กับการเล่น rank ด้วยตัวเองนะครับถ้าไม่ได้กด5หรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเราไป3คนใช่ไหมไปเล่นเซตนี้นะครับอาจจะแบบมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมเล่นน่ะผมมาเล่นเพื่อความบันเทิงให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมบอกเรื่องไอเทม rune แล้วกันนะครับที่ผมใช้นะครับนี่นะครับไอเทมผมจะใช้เซตนี้นะครับผมเพราะว่ามันชนชุดเดียว carry ยังไงก็ตายอยู่แล้วครับถ้า carry ไม่ออกของกันนะครับผมจริงๆก็ประมาณนี้แหละโอเคแล้วเพราะว่าขวานไฟอ่ะผมว่ามันดีกว่าโซเลเวอร์เพราะว่าในระยะที่เราชนไปอ่ะมันจะมีช่วงที่เราต้องโดน damage บ้างไงครับมัน get ป่ะก็เลยเอาขวานไฟมาช่วยเพราะว่ามันมี damage จากการเผาด้วยในระยะใกล้ๆก็ประมาณนี้นะครับไอเทมพลังแฝงผมก็จะใช้เป็น Curse of Death นะครับเป็นตี3ครั้งระเบิดนะครับก็จะช่วยเร่ง damage ให้เราได้แบบเผื่อ damage เราขาดแล้วก็เป็นลูกไฟนะครับก็ตามภาพนี้เลยนะครับส่วน rune นะครับ rune ผมใช้เป็น rune เจาะร้อยห้อยคีนะครับผมห้อยคีทำไมไม่รู้นะครับแต่คือแบบไม่ได้เซตไว้ไงไม่ได้เจาะร้อยด้วยซ้ำนะครับจริงๆอ่ะใส่เป็นเจาะร้อยนะครับเมื่อกี้ผมใส่ rune มูลาดนะใส่มันใส่ Onslaught ไว้5แล้วก็ Awake 5นะครับแล้วก็สปิริต10แล้วก็ Dragon Claw 10จริงๆอ่ะใส่เป็นเจาะร้อยล้วนๆ pure ๆเลยก็ได้ครับผมก็ตามนี้นะครับสำหรับเรื่อง rune ไอเทมนะครับพลังแฝงนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ